โอเคนะเดี๋ยวนั่งนี่เลยนั่งนี่เลยมันนั่งได้หลายคน โอเคนะ จะให้เพื่อนๆดูวิวสวยๆวิวสวยๆเลยว้าว น้องแพร อันนี้ทะเลตัวจริง แต่จะให้น้องแพร ริมรถริมรถของน้ำนี่หน่อยว่ามันจะเป็นยังไงนะ
เอปี
เคมเหรอฮะ เออ
ไม่ต้องลงทางนี้นะลูกนะ
เออเดี๋ยวนะ เออนั่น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 
หลบไป อย่าไปลึกนะลูก
เราไป อย่าไปลึกนะครับ อย่าไปลึกนะเล่นประมาณนี้นะ วิวสวยๆนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้เรามาอยู่ ผมใส่ถูกไหม
ถูกครับถูก
โอเค โอเคนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวขี่ banana boat
อะไรนะคะ
banana อ่าเป็นกล้วยกล้วยกล้วย กล้วย
อ๋อไอ้นี่คือมันก็ดึงไปอย่างนี้
เขาจะเขาจะปล่อยเราตกเขาจะปล่อยเราตกซัดในจม เดี๋ยวเขากลับมารับเดี๋ยวเขากลับมารับ
เฮ้ย ไม่ใช่ไอ้วายมาเอง
เอาตอนนี้ขาดขาดอีกขาดอีกสองคน เอ๊ะตอนนี้กำลังจะเล่นไอ้บานาน่าโบ๊ทอ่ะสวัสดีครับอันนี้ที่ไหนครับผม
ก็ก็เกาะช้างครับ
เกาะเกาะเกาะ
เกาะสีชังครับ
เกาะสีชังครับผม
ใช่ครับ
ชื่ออาที่อันนี้บานาน่านี่คือ อันนี้นะ
นี่ครับมีมีที่เดียวครับในเกาะช้างมีลำเดียวครับ
ชื่อ มีที่เดียว ครับมีลำเดียว
ใช่ครับ
ก็คือถ้าสนใจก็
มาติดต่อทางนี้ได้เลยครับร้านซันฮอลิเดย์ครับ
มาติดต่อ ที่นี่ได้เลย ร้านสีชังเออ
จะอยู่ชายหาดครับ
โอเคครับ
ร้านจะอยู่ชายหาดเรือพายมีหมดครับ
ครับ ครับมีเบอร์โทรไหมเบอร์โทรเบอร์โทร
เบอร์เธอศูนย์แปดหกครับ
เบอร์โทรสี่แปดหก
แปดสองสาม
แปดสองสามครับ
เก้าห้าเจ็ดสี่ครับ
เก้าห้าเจ็ดสี่ครับผมครับ
กิ่วครับชื่อกิ่วนะครับ
ครับพี่กิ่วครับผมติดต่อมาได้เลยนะครับเพื่อนๆตอนนี้ ตอนนี้อยู่บนบานาน่ากันแล้วเรียบร้อย อ่า อยู่บนกล้วยแล้ว หลายๆเนี่ยนะดูเพื่อนๆอ่าพอแล้วจะไปแล้วจะไปแล้วเพื่อนๆไปดูลูกเลยเดี๋ยวของหาย
พอแล้วพอแล้วถ่ายรูปอ่ะ
ไปดูลูกเลยเดี๋ยวของหายโอเค ไปแล้วนะโอ้มันไล่ออกมันไล่ออกนอกฝั่งนอกจอด้วยเรื่อยๆอ่ะ คือเขาบอกว่าเขาจะปล่อยแล้วทิ้งสามรอบเขาว่า
ไม่เอาไม่ทิ้งไม่ทิ้ง
อ่ะทิ้งทิ้งเลยทิ้งก็ทิ้ง ตามตามสบายเลย โอเคนะ
อ่าถ้าเก่ง
ถ้าเก่งแล้วถ้าเก่งแล้วเราก็ตกง่าย
ไปแล้วไปแล้วครับเพื่อนๆ เรานั่ง
เราจะเห็นเราไหมเนี่ยพี่พี่ปล่อยแขนกุ้งเหรอถ่ายทำอะไรอ่ะ
ฮะ ถ่ายวิดีโอ
ถ่ายวิดีโออ่ะ
อ้าวเหรอ
ถ่ายวิดีโอเห็นหมดแหละ
เห็นหมดแล้วใช่ไหม
อะไรกล้องอะไรเล่นนิดเดียววิดีโอนี่นะ
อ่า เออ
อันเล็กนี่แหละใหญ่นี่
ปล่อยมันโยกโยกโยก
ใต้
ดีเลยแหละ
เก่งอะไร
ถ่ายใต้น้ำยังได้เลย
เออเก่งมาก
ถ้าเก่งนะยิ่งเก่งยิ่งตกนะ
ระวังอย่าตกนะ ยากมากเลย ในกลางทะเล
ถ้าถ้านั่งอันนั้นอ่ะคืออันนั้นอ่ะสามร้อยบาทนั่น
โอ้ยกว่าจะไปก็กูเมาก่อนแล้วมั้ง
อันไหนค่ะอันไหน หาหน่อย
เออ เอา เอาละเอาละ เดี๋ยวนะ กำให้แน่นนะต้องกำให้แน่นนะ เดี๋ยว เอาไปแล้วไปแล้วอุ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเอาละเว้ย เอาละเว้ย เอาละเว้ย เอาละดูเพื่อนๆดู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  เดี๋ยว เอาเอา เอา เครื่องมันถ้าจะ ไม่ค่อยได้ใช้งานนะเพื่อนๆ เฮ้ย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  เอาละเฮ้ยเฮ้ย จับข้างเดียวไม่ได้แล้ว จับข้างเดียวไม่ได้แล้วโอ้ย ไอ้กูนั่งนาสุดยิ่งไปใหญ่เลยโอ้ยโอ้ย โอ้ไม่ไหวไม่ไหวเฮ้ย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  ว่าจะให้เราตก รอบเดียวก็คุ้ม เออกูว่าคุ้มเดียวมันหลุดมือมึง ตายแล้ว
โอ้ยเค็ม
โอ้ย
จุดเลย พอแล้วมั้ง
ว้า
ไว เฮ้ยไวมา
น่าโดนศอกน้ำเพชรหรือเปล่าไม่รู้ หัว หัวกูโนแน่โดนศอกอ่ะ เดี๋ยวกูกูกูขอนั่งหลังป่ะ
ให้พี่สมนั่งหน้าเหรอ
อ่ะแต่อยู่ตั้งนานมันมันสั่นแห้งกว่า
ใน ยายผมก็คือวงแล้ววง
เฮ้ย อะ
ไอ้เหนื่อย
เอ้ย
เหนื่อย
ต้องช่วยกันนะเนี่ย
มันจบแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่จบสี่รอบห้ารอบก่อน
ไม่เอาตกได้ไหมอะพี่มันทรมานมาก
โอ๊ยขอโทษ
หายใจไม่ออก
เฮ้ยอ่ะตกสักอีกรอบนึงก็ได้
เออต้องช่วยกันพลิกอะพี่ควาย
อ่ะ
ต้องช่วยกันพลิก
เออ เดี๋ยวขอนั่งหลังว่ะไปกูขอนั่งตั้งนานไม่สั่นแย่หนามั้งเว้ย ขออยู่ข้างสายชีวิตมั้ง
ขอนั่งที่ของแต่เมื่อกี้แหละ
อ่ะ
ต่อต่อ
ฮักเก่าไม่ไหล ฮักลูกชายก็ไม่ไหลวะ โอเคเฮ้ยอ่ะขึ้น โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอานี่มุก
ทุลักทุเล
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งให้เขาขึ้นก่อนให้เขาขึ้นก่อน
มาละ เออ มามามา ได้ไหม ได้ไหม
เอาหมดแรงเลย หมดแล้ว
อ่ะ เอามา
พ่อจะเป็นลม อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เอาแล้วใครนั่งหน้า
นั่งได้แล้วซ้ำหาย เฮียงเหรอมั้ง
เฮ้ยพี่เบาๆหน่อยก็ได้ไม่ต้องแรงมาก
แรงๆเลย
โอ้ยไม่
แรงๆเลย
ไม่แรงไม่แรง สงสารเด็กน้อย
โอเค
มีน้ำหวานนะ
โอเคไปแหม
จะเป็นลม
ไปแล้วนะไปแหมรอบแล้วครับ
หายใจไม่ออก
โอ้ยอยู่น่ากินอ่ะหมอ
คราวนี้ห้ามเขารับผิดชอบนะ ต่อไปนะครบ
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว มาอุ้ยอุ้ยอ้าวโอ้โห ว้าว อยู่หลังมาแล้วแคนบ่เฮ้ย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  เฮ้ย